มันมาแถวๆนี้มันก็จะมีเหมือนเหมือนร่องเนี้ยเหมือนรีดลมออกด้านข้างนะครับ ตรงนี้ป้องกันเสียงลมที่มันจะเข้ามาแถวๆนี้อ่าก็คือเรื่องของเสียงลมที่มันจะเข้าตามร่องชิวเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์เล็กๆน้อยๆที่เขาแบบคิดค้นในอุโมงค์ลมของเขานะครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน Bkkspeed นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาทางฝั่งของ HJC บ้างนะครับผม รอบที่แล้วเป็น Shark แล้วครับ วันนี้ก็มีหมวกที่มันอยู่ในใกล้เคียงกับรุ่นของทาง Shark Skull ทู พอยต์ ทู ตัวนี้ก็คือในมือผมนะครับ HJC i70 นะครับผม ตัวนี้เป็นโมเดลที่เพิ่งพัฒนาออกมาได้ไม่นานนะครับ ไม่ไม่ถึงปีนะครับ ก็คือเป็นตัว i70 ที่จะมาแทนตัว ไอ เอส สิบเจ็ด เดิมนะครับ จริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาเจาะลึกอีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าตัวนี้หมวกเพิ่งเข้ามาใหม่ แล้วก็ลายนี้เป็นลายที่ขายดีมากๆ แล้วก็เพิ่ง restock นะครับ ตัวนี้ elim หนึ่ง นะครับ ก็คือมีตั้งแต่ไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ ถ้าใครหัวใหญ่ก็สามารถเลือกถือเลือกซื้อได้นะครับผม อันนี้วันนี้ก็จะมาเจาะลึกนะครับ เรื่องของ HJC i70 นะครับผม วันนี้ผมให้ดูรอบๆก่อนแล้วกันว่าหมวกมันสวยแค่ไหนนะครับผม สีส่วนใหญ่ของ HJC เขาจะทำสีด้านนะ แต่หลายคนกังวลสีด้านว่าดูแลยากดูแลอะไรเงี้ย ผมบอกเลยนะครับ สีด้านรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันดูแลไม่ยากนะครับ ก็คือมันเคลือบคล้ายๆกับ มันไม่ใช่ยางเหนียวๆอะมันเป็นเหมือน coating แข็งแล้วอะก็คือลองดูรถคุณแล้วกัน รถรถคุณเดี๋ยวนี้รถก็มีสีด้านเยอะนะครับ สีด้านก็ดูแลง่าย ก็คือรอยนิ้วมือเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็สามารถใช้น้ำชุบผ้าเช็ดธรรมดา ไม่ต้องใช้น้ำยงน้ำยาอะไรนะครับ ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย แล้วก็สีมันจะดู texture ดูเนียน ดูตา ดูอะไรเงี้ย ดูเท่นะครับผม ก็แล้วก็สีเงาบางทีก็เป็นรอยขนแมวอะไรเงี้ย จริงๆผมเป็นคนชอบหมวกสีด้านเหมือนกัน แต่ถามว่าสีเงาแรกๆมันก็สวยนะครับ ชอบขัดชอบอะไรมันก็โอเค อ่ะ กลับมาดูที่หมวกนะครับ i70 นะครับ เป็นหมวก mid level ที่มีแว่นกันแดดสองชั้นนะครับผมอันนี้ อ่า การ operate แว่นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ หลายคนบอก เอ๊ะ มันดูยาก แต่พออยู่บนหัวเราเนี่ยมันไม่ยาก มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใช้ดันเอา ตัวหลังๆของ HJC จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ก็คือ operate ตัวอยู่แถวๆนี้ มันเขาใช้แล้วบอกว่ามันเขาเรียกอะไร เวลาเราขับขี่เนี่ยเราก็คงไม่ได้เอื้อมมือขึ้นไปข้างบนอะไรเงี้ย ทาง HJC เขาบอกเขาเขาใช้อยู่แค่นี้ อ่า operate ค่อนข้างง่ายนะครับผม อ่าหนึ่งก็คือเรามาพูดถึงเรื่องของวัสดุกันแล้วกัน วัสดุของตัว HJC i70 เนี่ยทำจาก Advanced Polycarbonate นะครับ ก็คือเป็นเกรดพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ หลายหลายคนบอกว่า เอ๊ะเกรดพลาสติกไม่ดีหรือเปล่านะครับ ก็คือไม่ใช่นะครับ ก็คือพลาสติกมันก็มีหลายเกรดนะครับ Advanced Polycarbonate ของตัว HJC เขาก็เคลมไว้ว่ามีความเหนียวซับแรงกระแทกได้ดีทนทานดีนะครับ ก็คือดีกว่าเกรดพวกหมวกกันน็อคพลาสติกที่ราคา สองถึงสามร้อย แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เกรดนี้ผ่านมาตรฐานเรื่องของความปลอดภัยนะครับ อี ซี อี ได้นะครับ ด้านหลัง มีนะครับ โอเค เรื่องของวัสดุนะครับ น้ำหนักของหมวกใบนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับ ก็เทียบกับตัว Shark เมื่อวันก่อนก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ก็ต่างกัน ห้าสิบ กรัมจริงๆ ถ้ามือถือก็คงไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ผมว่าไม่ได้ต่างกันมากก็อยู่ที่ประมาณโลครึ่ง ถือว่าเป็นหมวกที่ไม่ได้หนักไม่ได้เบาจนเกินไป ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะครับผม แล้วก็ตัว HJC ตัวใหม่เนี่ยมีการดีไซน์รูปร่างให้มันดู aggressive มากขึ้นนะครับ เขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากรถสปอร์ตนะครับ ที่ผมเห็นก็จะมีช่วงด้านหน้าที่มันดูเหลี่ยมดูแบบสวยนะครับ แล้วก็ไปทางด้านหลังจะมีครีบอย่างนี้ ตรงนี้คล้ายๆแบบพวก ครีบของตัว เอส พัน นะครับ สวยนะครับ อันนี้แล้วก็สีนี้เป็นสี tricolor ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว สีแดงก็ดูเป็นสีแดงที่แบบ ออกไปทางส้มๆนิดนึงจับสายตาอะไรเงี้ยดูสปอร์ตดูดูดูทันสมัยอ่า HJC เขาบอกว่าเขามีการออกแบบหมวกใบนี้ภายใต้ ตัว Wind Tunnel ก็คือเรื่องของอุโมงค์ลมนะครับ อุโมงค์ลมเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบเฉพาะเรื่องของ Aerodynamic อย่างเดียวเขาคือมีการอุโมงค์แล้วก็ปล่อยลมมานะครับ แล้วก็ดูหลาย ๆ อย่างหนึ่งคือเรื่องของ Aerodynamic แน่นอนหมวกใบนี้ทำความเร็วได้นะครับ ก็คือรถคลาส หกร้อยห้าสิบ ผมว่าสบาย ๆ นะครับ ตัวนี้ได้ ร้อยเจ็ด ร้อยแปด แน่นอน ท่านั่งก็มีหลายอย่างนะครับ ตัวนี้ใส่สบายที่ท่านั่งหลังตรงนะครับ ถึงจะหมอบก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าเขาเรียกดีไซน์มาสำหรับหมวก everyday use แล้วก็ออกทริปได้ด้วยนะครับผมเรื่องของ aerodynamic อันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันว่าดีไซน์มันค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลู่ลมดีนะครับเรื่องที่สองนะครับในอุโมงค์ลมเนี่ยเขาสามารถทดสอบเรื่องของ airflow ของหมวกได้นะครับก็คือหมวกเนี่ยมันมีช่องลมยังไงเนี่ยแล้วเขาก็ให้ลมมันพัดมาครับเขาก็รู้ว่าหมวกอ่ะภายในมีการระบายลมที่ดีไหมซึ่งตัวนี้ก็ ทำการทดสอบผ่านในอุโมงค์ลมแล้วได้เป็นผลที่น่าพอใจก็คือระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องที่สามนะครับเป็นเรื่องของ การเก็บเสียงอ่ะก็คือเรื่องของ noise isolation นะครับก็คือเขาก็ทดสอบแล้วแหละพอมีลมมีอะไรเนี่ยการเก็บเสียงก็ต้องดีระดับหนึ่งนะครับผมดูตรงนี้นะผมจะให้ดูเรื่องของการดีไซน์แล้วกันนะครับมันจะมีเรื่องนี้ครับอ่า เห็นไหม อ่าไม่รู้เห็นไหมว่าตรงนี้มันจะเหมือนกับมี ร่องนิดหนึ่งเวลาลมมันมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะเหมือนกับลมมันก็จะตัดออกนะครับไม่วิ่งเข้ามาชนที่หน้าชิวโดยตรงนะครับก็มีมีชนอย่างนี้ด้วยมีชนอย่างนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามันมาแถวๆนี้มันก็จะมีเหมือนเหมือนร่องเนี้ยเหมือนรีดลมออกด้านข้างนะครับตรงนี้ป้องกันเสียงลมที่มันจะเข้ามาแถวๆนี้อ่าก็คือเรื่องของเสียงลมที่มันจะเข้าตามร่องชิวเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับอันนี้เป็นดีไซน์เล็กๆน้อยๆที่เขาแบบคิดค้นในอุโมงค์ลมของเขานะครับผมแล้วก็เรื่องของ aerodynamic ไอ้เรื่องของ ventilation เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดถึงการระบายอากาศไปแล้วนะครับก็คือก็คือหมวกเนี่ยมันพัด เข้าที่ช่องลมสองช่องนี้อ่าเข้านี้นะครับแล้วก็ไปออกด้านหลังตรงนี้ก็จะมีครีบนะครับรีดลมอ่าตรงนี้มันจะสร้างคล้ายๆกับเอฟเฟกต์เรื่องของ Vacuum Effect ในเรื่องของการ ดึงนะครับ มีลมเข้าแล้วก็ดึงออกไปอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เรื่องของการระบายอากาศด้านบนค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ อ่าช่องลมด้านหน้านี่อ่านี่ตรงนี้นะครับถ้าสังเกตนะครับจะมีช่องลมทั้งหมด ห้า ช่องเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดปิดง่ายนะครับ ลมเข้าตรงนี้ครับก็จะเข้าไปเขาเรียกอะไรให้เราหายใจสะดวกระบายอากาศได้ค่อนข้างดี ช่องลมด้านบนเนี่ยตรงนี้มันจะเข้าไปแถวนี้ครับไปออกแถวนี้นี่ตรงนี้ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรนะครับก็คือกรณีที่เราหายใจแล้วขึ้นฝ้านะครับถ้าเราขี่รถนะครับแล้วเราเปิดช่องลมไว้ลมมันจะขึ้นมาแถวนี้อ่าเหมือนกับรถยนต์อ่ะมันจะมีเหมือนปุ่มหนึ่งที่เราปรับให้ลมมันขึ้นมาตรงแถวๆกระจกเพื่อลดฝ้านะครับลดลดเขาเรียกอะไรพอพอฝ้าอากาศภายนอกกับภายในมันต่างกันปุ๊บนะครับตรงเนี้ยเราต้องไล่ฝ้าโดยการเป่าลมเข้าไปเพื่อปรับอากาศให้มันเท่าๆกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวไม่ต้องกลัวเรื่องฝ้านะครับถ้าใครกลัวเรื่องฝ้านะครับก็ทาง HJC ตัว i70 เนี่ยเขามีแถมแผ่น Pinlock กันฝ้ามาให้ด้วยนะครับอันนี้ก็อยู่ในกล่อง ซึ่งมูลค่าของแผ่นนี้ส่วนใหญ่ก็ประมาณพันหนึ่งนะซึ่งในหมวกราคา หกพันเก้าร้อย แสดงว่าใบหมวกใบนี้ก็อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย เนาะแต่ว่าแถมนี้มาให้ด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับผมตรงนี้ผม ลืมแล้วผมเรื่องพูดเรื่อง aerodynamic ไปแล้วพูดถึงการระบายอากาศ ventilation แล้วก็เรื่องของ noise isolation ก็คือเขาออกแบบเพื่อให้เก็บเสียงลมได้ดีนะครับข้างใต้หมวกเนี่ยก็มีแผ่นใต้คางตัวนี้ก็คือบล็อกนะครับเรื่องของลมหวนนะครับที่มันจะเข้ามาทำให้เสียงรบกวนค่อนข้างน้อยลงนะครับผมด้านหลังนะครับเรื่องของ aerodynamic นี่เขามีทำตรงนี้ขึ้นมาด้วยเขาเรียกว่า diffuser diffuse diffuser นะครับอ่าถามว่าตรงนี้มันช่วยเรื่องอะไรนะครับก็ช่วยเรื่องของ aerodynamic แหละครับก็คือหมวกเนี่ย เวลาเราขี่เนี่ยลมมันจะมาอย่างนี้เคยเห็นรถพวกรถสปอร์ตนะครับเขาจะติดติด skirt ที่มันมีคล้ายๆ diffuser ตรงนี้ถามว่าเพื่อความสวยงามไหมก็หนึ่งนะครับเรื่องของ aerodynamic ก็มีผลเรื่องเหมือนกันเพราะว่าเวลาลมมาเนี่ยมันมาปุ๊บมันจะจัดเรียงกระแสลมให้มันออกไปด้านหลังโดยตรงนะครับแต่ว่าทำให้ลดแรงเขาเรียกอะไรนะลมหมุนด้านหลังซึ่งมันจะมีผลทำให้ดึงหมวกไปด้านหลังเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างมีผลในระดับความเร็วค่อนข้างสูงนะครับถ้าเราขี่อยู่แค่ร้อยยี่ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบเนี่ยผมว่าอ่ามันไม่ได้ส่งผลมากนะครับแต่ว่าอันนี้เขาก็ออกแบบมาสำหรับเรื่องของ aerodynamic ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบนะครับผมแล้วก็ อ่ะทั้งสามเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องของภายนอกเรื่องของดีไซน์นะครับว่าเขาพัฒนาอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือเรื่อง Aero ลู่ลมดีสองคือ ventilation การระบายอากาศแล้วก็สามเรื่องของการตัดเสียงรบกวนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีตัวนี้ชิลนะครับเป็นชิลแบบกระจกใหญ่นะครับเป็นชิลรุ่นใหม่นะมีการล็อกด้านหน้านะครับล็อกด้านหน้านี่ช่วยอะไรก็คือช่วยให้เหมือนกับว่าตัวหมวกเนี่ยมันแนบสนิทกับตัวขอบยางได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่ตีเปิดเวลาเราขี่เร็วๆนะครับวิธีการเปิดก็ง่ายๆกดแล้วก็ดันขึ้นไปเลยหลายคนพยายามจะไปบีบมันนะครับไม่ใช่นะครับดันขึ้นไปตรงๆมันก็ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ หมวกมันจะมี City Position ก็คือดันขึ้นนิดเดียวเนี่ยตะกี้เรื่องของลมนะครับเข้านิดนึงแล้วไม่ถ้าไม่พอก็เราก็เปิดชิลขึ้นมานิดเดียวนะครับตรงนี้มันก็จะมีลมเข้าแถวนี้เพื่อให้เราระบายอากาศได้ดีนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยหลายคนบอกว่ามองว่ามันแข็งแต่ผมชอบนะครับก็คือ กรณีที่เราขี่ในเมืองเนี่ยเราก็เปิดหมดเลย ถ้าเป็น กลไกที่มันไม่แข็งเนี่ยมันจะร่วงลงมาอ่าอันนี้มันก็ล็อกของมันถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวชิลเนี่ยถอดง่ายนะครับตัวนี้ค่อนข้างง่ายมี trigger แค่ตรงนี้เองกดหนึ่งที แล้วก็เนี่ยผมจริงๆกดแล้วมันต้องดึงด้วยไง อ่ะกด ปุ๊บ แล้วก็ดึง ขยับขยับนิดนึง อ่าออกแล้ว เหมือนกันฝั่งสองฝั่งทำเหมือนกันนะครับ กดแล้วก็ดึงอ่าง่ายมากเลยนะครับอันนี้ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวหลายคนสงสัยเรื่องการใส่แผ่นกันฝ้าผมมาสอนเลยทีเดียวเลยแล้วกันแผ่นกันฝ้าเนี่ยมันเป็นสีเหลืองๆเนี่ยไม่ใช่ว่ามันใส่แล้วมันจะมองเป็นสีเหลืองนะครับก็คือเราใส่เสร็จเราจะถอดฟิล์มออกนะครับให้มันเป็นสีขาวนะครับซึ่งวิธีการใส่แผ่นกันฝ้ามันจะมีสองฝั่งฝั่งหนึ่งจะเป็นซิลิโคน ไม่รู้ดูออกไหมครับตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นขอบยางซิลิโคนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเรียบๆนะครับเอาฝั่งที่เป็นซิลิโคนคว่ำลงเข้าหาชิวนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะมีคล้ายๆกับ ร่องนะครับเอาไปเสียบกับตัวหมุดหมุดแผ่นกันฝ้าซึ่งอยู่ตรงนี้อ่าหมุด ก็เสียบเข้าไปเลยอ่านี้ผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เสียบแล้วนะครับหลายคนเอาไปงอชิวผมไม่แนะนำแนะนำให้งอแผ่นกันฝ้ามันจะง่ายกว่านะครับแผ่นกันฝ้ามันสามารถงอได้แล้วก็งอแผ่นกันฝ้าแล้วให้เข้าไปในร่องของมันเลย แล้วก็กดรีดให้มันเรียบร้อยอ่าค่อยๆรีดเข้าไปครับอ่ารีดปุ๊บมันก็จะเข้าไปอย่างนี้เลย ดูตำแหน่งครับแนบสนิทดีแล้วเราก็ลอกฟิล์มออกนะครับซึ่งอันนี้ผมจะไม่ได้ลอกนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ วิธีการแกะก็ง่ายๆครับดึงออกเลย อ่าตัวนี้เป็นรอยง่ายนะครับเวลาเวลาดูแลรักษาก็คือพยายามใช้น้ำลูบเอาก็พอไม่ต้องเอาผ้าเช็ดหรืออะไรสะบัดสะบัดให้แห้งตากไว้นะครับอันนี้ก็ง่ายๆวิธีการใส่ตัวชิลนี่กลไกมันเป็นอย่างนี้ เวลากรณีเราดันปุ๊บออดถอดชิลเสร็จใช่ไหมครับตัวล็อกมันจะกลับไปแล้วเรากดชิลมันจะเด้งกลับมา อ่าประมาณนี้อ่า ง่ายครับของ HJC ผมค่อนข้างชอบกลไกของของการใส่ชิลเขาก็เราก็ใส่ไปธรรมดาจริงๆไม่ต้องไม่ต้องสอนเลยครับผมว่ามันง่ายๆเลยอ่ะ กดนะครับมันก็จะเด้งกลับมาเอง ถือว่าโอเคเลยทีเดียว อ่าอันนี้โอเคไหม การใช้งานถือว่าโอเคอ่า ต่อไปนะครับเรื่องของนวมนะครับนวมของ HJC ตัวนี้ก็ อยู่ในเกรดที่โอเคนะครับนิ่มนะครับแต่ว่าแน่นกระชับสไตล์ของ HJC เขาจะค่อนข้างบีบแก้มนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นนวม anti bacteria multi-cool ก็คือระบายความร้อนความชื้นได้ค่อนข้างดีเหงื่อไม่อมนะครับแล้วก็แห้งไวนะครับผมสายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับอ่า grip lock หลายคนถามว่าเอ๊ะ grip lock ไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะครับเหมือนที่ผมพูดหลายๆคลิปนะครับก็คือตัวนี้ผ่านมาตรฐาน อี ซี อี มีการทดสอบแรงกระชากครับกรณีที่เราถูกรถชนเนี่ยมีแรงกระชากเท่าไหร่เขาก็จะ test เลยว่าตัว grip lock เนี่ยรองรับได้แค่ไหนนะครับผมก็คือภายในห้าปีเนี่ยตัว grip lock ไม่น่าเสียอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ นะครับ แล้วก็มาดูที่ภายในนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนใส่แว่นสายตานะครับ สามารถใส่แว่นง่ายนะครับ เขามีเซาะร่องตรงนี้ไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนั้นไม่มีเขียนป้ายเหมือนของทางช้างนะครับผม แต่ว่าเซาะร่องมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้นวม ผมจะให้ดูตัวโครงสร้างภายในของ อี พี เอส แล้วกัน ตัวนี้ผมถอดนวมมาให้ดู อ่า ตัวนี้ไม่รู้เห็นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามือถือส่องไฟให้ดู เห็นไหมครับ ตัวนี้ เอ้ย อ่า นี่นี่นี่ เห็นไหม ร่องด้านหน้าเนี่ยมันจะมีสองรูนะครับ มีสองรู แล้วก็ไปเป็นเลาะเซาะร่องเหมือนร่องรางน้ำ เวลาลมเข้ามันก็จะเข้ามาสองรู แล้วก็วิ่งไปด้านหลังไปออกรูเดียว ซึ่งไปออกตรงนี้ไง ตรงนี้ อ่า ข้างหน้าสองรูก็สองรูบนเนี่ยวิ่งออกไป ซึ่งมันค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ แต่ว่ารูข้างหลังออกไปสาม สองรูใหญ่เลยเนี่ย นี่สองรูใหญ่เห็นไหมครับ ก็คือระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ไหนๆก็แกะแล้ว ดูอันนี้ต่อเลย อืม ตัวนี้อ่ามีการเว้าหูสำหรับบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหูบลูทูธเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ หลายหลายยี่ห้อเนี่ยเขายังไงวะเนี่ยต้องฝั่งนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหม ตรงแถวแถวร่องเนี่ย ร่องหูข้างๆหูจะเห็นว่าหลายยี่ห้อหมวกหลายยี่ห้อเนี่ยเขาเซาะร่องหูไว้เป็นกลมๆ แต่ว่าตัวนี้มันจะเซาะร่องไว้เป็นเหมือนกับปื้นใหญ่ๆเลยนะครับ ก็คือกรณีที่หูฟังบลูทูธของคุณเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็คือรองรับการติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ตัวนวมหัวเนี่ย อ่า อ่า มีการเขาเรียกอะไรเว้นช่วงแถวๆนี้ อ่า ก็คือมันมันแค่ตรงนี้ถามถามว่าถามว่าทำไมต้องประหยัดเหรอทำไมอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่ได้ประหยัดนะครับ ก็คือตรงไหนที่มันสัมผัสอ่ะมันก็จะมีนวมนิ่มๆอยู่นะครับ แต่ตรงไหนที่มันไม่ต้องสัมผัสเนี่ยเขาก็จะเซาะเป็นร่องไว้เพื่อให้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดี แล้วก็ด้านนี้เป็นด้านหน้านะครับ สังเกตนะครับ มันก็จะมีช่องลมตรงนี้เข้ามานะครับ เพื่อให้ทะลุไปที่ใต้โฟมเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วิ่งไป ระหว่างตรงข้างๆเนี่ยก็จะมีรูระบายอากาศทั้งหมดเลย อันนี้ค่อนข้างโอเค ระบายอากาศได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไม่อมเหงื่อแห้งง่ายนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการสวมใส่ให้ดูนะครับ ว่าใส่แล้วรู้สึกยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน อืมต่อไปก็สวมแว่นนะครับ แว่นใส่ง่ายนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว feeling ที่ใส่ลงไปตอนแรกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าใส่ง่ายนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าใส่ยากเพราะทางเข้ามันค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าพอใส่เข้าไปรู้สึกช่วงนี้บีบนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ของ HJC อยู่แล้ว ผมก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ด้านบนก็สบายๆนะครับ มี เขาเรียกอะไรแตะๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกถึงบีบหรืออะไรนะครับ แต่ว่า ตัว HJC เนี่ยหลายคนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องกดแถวๆนี้ ถ้าใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรว่า หัวที่ค่อนข้างแบบหลิมออกซ้ายออกขวาครับ ใส่แล้วอาจจะรู้สึกกดบ้างนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคนหัวเรียวนิดหนึ่งอ่าอันนี้ก็ถือว่า เป็นอ่าไอเดียอย่างหนึ่งในการเลือกสวมใส่หมวกนะครับ แต่ HJC ก็อย่างที่บอกคือแน่นกระชับนะครับ อันนี้ใส่ไปสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวมันประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ยนวมก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเข้าที่เข้าทางเข้ากับรูปหน้าเรามันก็จะสบายขึ้น แล้วก็ยังกระชับอยู่นะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเค การ operate แว่นอยู่ตรงนี้นะครับ ดันขึ้นเอาลง ดันลงเอาขึ้นนะครับผม อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ operate ง่ายนะครับ แว่นเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับ แว่นใหญ่เต็มสายตา มีข้างล่างนิดหนึ่ง อันนี้ผมว่าใกล้เคียงกับทาง Shark นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ ชิลก็เปิดปิดง่ายครับผม การเปิดปิดอยู่ตรงกลางนะครับ ล็อก ได้เลย แล้วก็การเปิดก็อย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆแล้วกันว่าใส่แล้วสวยยังไงนะครับ มุมมองกว้างนะครับ ตัวนี้ขั้นด้านนั้นบล็อกมันเขาเรียกอะไร iPod เนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับหันซ้ายหันขวาก็โอเคนะครับ มองเห็นอยู่ อันนี้ก็โดยรวมแล้วน้ำหนักก็รู้สึกว่ากลางๆนะครับผมเขาเรียกว่าไม่ได้หนักไม่ได้เบาอะไร ไม่ได้รู้สึกถึงการแบบมีน้ำหนักถ่วงไปด้านหน้า หรือน้ำหนักถ่วงไปด้านหลังอะไรครับสะบัดหน้าอะไรเงี้ยอยู่กับหน้าดีไม่มีอาการเหวี่ยงอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นหมวกที่ค่อนข้างโอเคนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหมวก HJC i70 ใบนี้นะครับ ต้องบอกเลยใบนี้สวยมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างคุ้มราคานะครับ เป็นหมวกที่อ่าเขาเรียกอะไร อเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ สามารถไปออกทริปก็ได้ เพราะว่าหมวกใบนี้สามารถทำความเร็วได้นะครับ ใครที่มีรถคลาสประมาณ หกร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย นะครับ จริงๆตัว แปดร้อย ถึง พันหนึ่งก็ใส่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ขี่เร็วขนาดทะลุ สองร้อย เนี่ย ก็คล้ายๆกับตัว Shark Skull สองจุดสอง เนี่ย อันนี้ก็คือทำความเร็วได้ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด ผมว่าได้อยู่นะครับ สามารถเป็นรถที่นั่งหลังตรงก็ได้ หรือรถที่เป็นสายสปอร์ตก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ ตัวนี้มีแว่นกันแดดในตัวก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับ เก็บเสียงได้ดีนะครับ ระบายอากาศก็ค่อนข้างดี นวมภายในถอดได้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ภายในรองรับการติดตั้งบลูทูธเรียบร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ หกพันเก้าร้อย บาทต้องบอกว่าสวยงามมากเลยทีเดียว แล้วก็นอกจากลาย elim เนี่ยก็จะมีลายอื่นๆอีกมากมายนะครับ อีกประมาณ เจ็ดแปด ลายเดี๋ยวผมขึ้นแถวๆนี้ให้นะครับ ว่ามีลายอะไรบ้างที่ร้าน แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้แล้วก็บอกเลยว่าชอบลายนี้นะครับ ไซส์นี้ไซส์ไหนอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญใบนี้สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะครับ เพียงมีบัตรเครดิตกสิกร กรุงไทย แล้วก็กรุงเทพนะครับทำผ่านระบบ Shopee ใครทำไม่เป็นลองสอบถามมาดูก่อนนะครับ เพียงคุณมีบัตรเครดิตสามธนาคารที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมยังไงก็ฝากตัว HJC i เจ็ดสิบ นี้ไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงถ้าชอบหรือไม่ชอบคลิปยังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยเลยได้เลยนะครับ หรือมีข้อเสนอแนะคำแนะนำอยากให้รีวิวหมวกใบไหนก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ